สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่วัดโกรกกราก สมุทรสาครนะครับ สมุทรสาคร ก็คือโบสถ์นี้เป็นโบสถ์ไม้นะครับเนี่ย เป็นโบสถ์ไม้ที่วัดโกรกกรากเนี่ยโบสถ์อลังการมาก คือถามหลวงพ่อแล้วต้นไม้เนี่ย ต้นสักเป็นต้นสักทองนะครับ ต้นสักทอง สั่งซื้อมาจากเมืองลาวแล้วก็พม่า เพราะว่าที่เมืองไทยไม่มีแล้วต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะออกให้ดูนะครับ ครับขนาดนี้เลยนะครับ ต้นใหญ่มาก สูงประมาณ10 เมตร นะครับ แต่ละต้นนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้2 หรือ 3 คนโอบนะแต่ละต้น
มาครับมาช่วยกันด้านหน้าหลวงปู่ที่หน้าโบสถ์นี่ช่วยสีแดงครับช่วยกันสร้าง
ต้นหนึ่งก็ประมาณหลายล้านอยู่หลายล้าน ทั้งหมดแต่นะทั้งหมดกี่ต้นเดี๋ยวผมนับดูก่อน
มาวัดสร้างกุศลนะครับด้านหน้าตู้ทำบุญสร้างนี่มาช่วยกันครับ
1 2 20ประมาณ30 ต้นครับ
เลยครับไม่ต้องถอดรองเท้า
ประมาณ30 ต้นคร่าวๆต้นสักทองยักษ์ ครับ กำลังก่อสร้างอยู่นะครับใครจะมาทำบุญก็มานะครับที่วัดโกรกกรากสมุทรสาคร เข้าไปชมด้านในเลยครับ
มาครับช่วยกันครับช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันครับมาสร้างกุศลกันครับที่สนใจ สร้างโบสถ์ที่หน้าตู้ ทำบุญเยอะๆครับทำแล้วสบายใจทำแล้วทั้งชีวิตมาเร็ว
อันนี้เป็นต้นสักใช่ไหมครับ ไม้สักครับ โอ้โหกว่าจะได้แต่ละต้น
ครับผมที่นี่เป็นไม้สักนะครับที่ตั้งแต่ละต้นไม้ต้นเป็นล้านๆเลยนะครับ
โอ้ต้นเป็นล้านๆเลยนะครับเนี่ย
เงินไม่ไปไหนหรอกครับเอาไปสร้างโบสถ์ช่วยกันช่วยกันครับ
ต้นสักแท้ๆเลย
ไม้หักไม้เสียหายอะไรครับอีกมากมายครับวัดเป็นหนี้50 ล้านแล้วช่วยกันหน่อยครับ
ต้นสักแท้ๆว่าสันว่า เข้าไปดูด้านในเลยครับ
รู้ว่าครับ ที่จะ สร้าง
ด้านในนะครับกำลังก่อสร้างอยู่นะครับเนี่ยยังไม่เสร็จ
เสาเข็มก่อปูน
เปิด
รับหลักฐาน วัตถุที่หายาก ช่างแกะสลักนี้ก็ช่างฝีมือนะครับ สร้างตัวของกำแพง นะครับ พยายามทำให้สำเร็จที่สุดให้สำเร็จให้ได้นะครับโยม เพราะว่า ศิลปะฝีมือศิลปะนะเราก็ไปประมาทก็ไม่ได้ เพราะว่า ถ้าไม่ได้เขาวันนี้ก็ไม่เห็นความสวยนะครับ การถ้าไม่มีการริเริ่มสร้างที่จะทำมันก็ไม่มีวันนี้นะครับโยมเพราะการริเริ่ม เป็นจุดประกาย โชคดีนะโยมขอบุญรักษาคุ้มครองนะครับ เชิญครับโยมเชิญเข้าได้เลยจ้ะ เดินชมเที่ยวอุโบสถเก่านะครับ เชิญเลยครับโยมดูข้างนอกไปเลยนะครับดูข้างนอกได้เลยครับ เดินมาเที่ยวในเลยจ้า เชิญได้เลย เก็บของมาได้เลยถอดรองเท้าไว้ได้เลยนะ เชิญเลยครับ เลยถ่ายรูปได้เลยนะครับโยม เป็นภาพพิมพ์ทางฝาผนังเนี่ย ภาพหนึ่งก็แกะนานนะโยม7 เดือนนะกว่าจะจบแผ่นหนึ่งเนี่ย เราก็ดูแล้วครับ ตรงเนี้ยกว่าเกือบ2 ปีแผ่นใหญ่นะ ต้องใช้สามแผ่นทั้งหมดรวมกัน แผ่นใหญ่ นะครับ เสาแต่ละต้นก็เป็นเสาไม้สักทองล้วนๆนะ ทำอยู่ครับยังไม่เสร็จจ้ะ
ไม้สักทองล้วนๆนะครับ
อย่างแผ่นนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะมาติดยังเหลืออีก6 แผ่น ยังไม่เสร็จเลย ถ้าเสร็จแล้วก็หมุนอย่างเดียว นี่เป็นเหล็กนะแผ่นสีแดงๆเป็นเหล็ก เป็นแผ่นใหญ่ๆเลยทีแรกแผ่นเดียวแล้ว มาแปลงแล้วก็มาแปะด้วย7 เดือนนะครับโยมจะเสร็จแผ่น เป็น ภาพพุทธประวัติ ข้างล่างนี่เป็นอดีตชาติเป็นพระเวสสันดรเป็นพระเตมีนะครับ 10 ชาติที่พระองค์เคย เกิดมาในอดีตนะครับ ก็เป็นประวัติที่พระองค์เคยทำมาแล้วก็ ให้ในการ
ไม้สักนี่ต้องซื้อจากไหนครับหลวงพ่อไม้สักนี่ต้องซื้อจากไหนครับถึงจะได้ต้นใหญ่ขนาดนี้ที่ไหนมี
อ๋อมาจากลาว
จากลาวเหรอ
พม่า
อ๋อลาวพม่าใช่ไหมถึงจะมีอ๋อ กว่าจะเอามาได้แต่ละต้นเนาะ
ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ
อ๋อ10 กว่าปีแล้วเหรอครับเนี่ย
10 กว่าปีแล้วก่อนจะสร้างอุโบสถเราก็วางแผนแล้วซื้อไม้มาก่อนซื้ออะไรมาก่อน
ครับ
หาไม้มาให้เพียงพอก่อนโดยไม่ต้อง
แต่ละต้นนี้9 เมตรได้ไหมครับ
โอ้
ใช่ไหม9 เมตรได้ไหม ผมกะเอาว่า 9
10 ถึง 10 กว่าเมตร
3 6 7 8 9 10ประมาณนั้นแหละ
9 เมตรได้แล้ว
โอ้โห
ได้ ไม้
ไม่เคยเห็นผมก็ไม่เคยเห็นต้นสักที่มันใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่มันเป็นไม้สัก <laughs> ประเทศเขายังอุดมมาป่าไม้
อืมป่าเขายังอุดมสมบูรณ์ใช่ไหม
อันนี้เขาตัดไว้นานแล้วนะพวกเนี้ย
ครับ
ตัดไว้แล้วมันจะแห้งหมดแล้ว
อืม
แห้งหมดแล้วเป็นไม้ที่แห้งแล้ว
แต่ไม้พวกนี้มอดอะไรมันจะไม่กินไม่อะไรใช่ไหม
ไม่กินนะไม่กิน ไม่กินมันมีกลิ่นเหมือนคล้ายๆยา
โอ้โห
มันมีกลิ่น
เพราะอย่างนี้ต้องทำระบบความปลอดภัยเกี่ยวกับไฟชงช็อตอะไรอย่างดีเลยเนาะเสียดายอ่ะมันสวยมากเลยกว่าจะได้เนี่ย
อืม แต่ว่าไม่รู้ว่าเขามีโครงการอะไร
เพราะว่าเห็นทั่วไปน่ะเขาไม่มีระบบไงเหมือนที่อยุธยาที่ไหนงั้นน่ะเสียดาย
ไม่มี
ครับ
คน
ต้องเน้นระบบความปลอดภัยเรื่องไฟเลยเนี่ย
วันหนึ่งมันไฟเนี่ยมันให้ประโยชน์ก็จริงแต่บางครั้งมัน
ครับ ใช่มันเก่าแล้วมันช็อตไงผมเห็นตู้ ATM น่ะอยู่ในตึกน่ะเอ้า ATM มันเปิดทั้งวันทั้งคืนน่ะมันพอมันร้อนมากๆใช่ไหมมันไหม้ข้างในน่ะโอ้โหดับแทบไม่ทันน่ะ อย่างนี้ต้องเน้นความปลอดภัยสปริงเกอร์อะไรพวกนี้เนาะ เสียดาย ไม้ก็จะหาได้ ผมเพิ่งมาเป็นครั้งแรก
เหลือ
ก็ได้ยินแต่ชื่อวัดโกรกกรากวัดโกรกกราก
ดี อยู่จังหวัดไหนจ๊ะ
ผมอยู่ทางรังสิตแต่เป็นคนอีสานก็จะไปหาถ่ายคลิปวัดแต่ละวัดนี่แหละ ครับ
ทำคลิปทำอะไรแล้ว
ครับช่อง YouTube ครับผม
ผมก็ทำเร็วออกเร็วนะ
อ๋อเรียวคลิปสั้น
เฟซ เอาโดรนบินถ่าย
อ๋อใช้โดรนครับผม แต่ความสูงนี่สูงมากเลยเดินขึ้นมานี่โอ้โหทำแบบอลังการมาก
เอาหน่อย ทุกวันนี้ต้องพึ่งโซเชียลไว้มากๆเลย
ครับ
ให้คนรู้ได้นะ
ใช่ใช่เพราะว่าบางวัดไม่
คนรู้เป็นล้านเป็นร้อยเป็นล้าน
ครับ เพราะว่าทุกวันนี้มันยุคโซเชียลอะเนาะ
มองข้ามไม่ได้แล้ว
ครับใช่
ต้องเข้าไปเล่นมาก
ใช่เพราะว่าทุกวันนี้แม้แต่อะไร ใช้เงินเขาก็กดทางโทรศัพท์ก็ไม่อันนี้แล้ว
ไม่อะไรอ่ะ
ครับ
ไม่ต้องลงทุนเยอะ
ใช่ครับ
ถ้าเราไปลงโฆษณาอะไรเงี้ย
ครับ เพราะว่าวัดโกรกกรากนี่แบบเคยได้ยินแต่ชื่อตั้งแต่เด็กๆมาแล้ววัดโกรกกรากอยู่ที่ไหนเนาะนี่ พอดีวันนี้จะมาสาวน้อยเพชรบ้านแพง <laughs> ก็เลยโบสถ์ก็เลยก็ปกติก็ไม่รู้นะว่าเป็นโบสถ์ไม้ไม่รู้เลยทีนี้พอมาเห็นโอ้โหอลังการขนาดนี้เลยเหรอนั่นแหละเห็นคนเดินขึ้นไงผมก็เอ๊ะข้างบนเป็นอะไรเนาะนั่นแหละ
ถ่ายคลิปไว้อ่ะ ไปดู โซเชียล
ครับผม
ก็ดี คนก็รู้
ครับ พอเอาไปลงคลิปผมก็จะลงหัวข้อให้มันอลังการหน่อยหนึ่ง
อืม
ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวผมลงก่อน
เชิญครับเชิญครับมาเริ่มมาสร้างกุศลด้านหน้าที่น้องงานอยู่ห้องตกแบบ สร้างโบสถ์สร้างโบสถ์แล้วมาครับ สายโรงทานด้วย